ท่านหลิน ธัญพืชในหลินเจียงนี้ เพิ่มขึ้นถึง250หวนต่อโตแล้ว พวกเรายังไม่ลงมือหรือ พวกเจ้าถอยไปก่อน ตื่นตระหนกอะไร ในเมืองหลินเจียง สี่ตระกูลใหญ่ของเราร่วมมือกัน สามารถผูกขาดราคาธัญพืชได้ โอกาสรวยใหญ่นี้ อย่างน้อย ก็ต้อง300หวนต่อโต
300文，
พวกเราได้ทรัพย์สินนี้มา ล้วนเป็นเพราะท่านเก่าผู้ตรวจการ แค่ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร
他怎么想的？
ถึงติดประกาศห้ามขายธัญพืชราคาต่ำ
哎呀，
เขาเข้าใจอะไรเกี่ยวกับการปกครองประเทศ บางทีเขาอาจคิดว่า พอราคาธัญพืชเพิ่มขึ้น จะมีพ่อค้าเริ่มขายทิ้ง เขาช่างนำความพ่ายแพ้มาสู่ตัวเอง
砸自己的脚。
รายงาน ท่านหลินเรื่องใหญ่แย่แล้ว ที่ว่าการอำเภอติดประกาศกระทันหัน ในราคา105หวนต่อโต ลดราคาธัญพืช ประชาชนได้ยินข่าวก็แห่กันมา เข้าแถวเป็นแถวยาว มองไม่เห็นจุดสิ้นสุด อะไรกัน คนแทรกเกาไม่รักษาจรรยาบรรณ ชัดเจนว่าต้องการหลอกพวกเรา ท่านหลินเราควรทำอย่างไรดี ต้าเฉียนประสบภัยธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง ราคาอาหารพุ่งสูงขึ้น เมืองหลินเจียง ในคลังเสบียงมีอาหารเท่าไหร่ มีพอให้ประชาชนทั้งเมืองกินหรือไม่ ประชาชนเมืองหลินเจียง มีมากกว่า100,000 คน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผลผลิตไม่ดี ในคลังเสบียงแน่นอนว่าจะขาดแคลนอาหาร การกระทำนี้ของทางการอำเภอ เป็นการบีบบังคับให้พวกเราตื่นตระหนก ใช้เสบียงอาหารเพื่อลดราคาอาหาร ดูเหมือนว่ายังประเมินต่ำเกินไปสำหรับผู้ตรวจการที่มาจากฉางอาน คนนี้ค่อนข้างเจ้าเล่ห์ ราคาอาหารในเมืองหลินเจียง ไม่มีทางลดลงอย่างรวดเร็วได้ เว้นแต่ว่าเราจะขายหมด
抛售完毕，
เอากำไรแล้วถอนตัว ถ้าอย่างนั้นพวกเขาเปิดคลังแจกจ่ายเสบียง พวกเขาแจกจ่ายเท่าไหร่ เราจะซื้อทั้งหมดนั้น ฉันอยากรู้ว่าพวกเขามีเสบียงจริงๆเท่าไหร่
他们到底有多少粮食？
เราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน
荣辱一体，紧跟林老。
ท่านขอรับ ท่านขอรับ ในจำนวนประชาชนที่มาซื้อเสบียง มีใบหน้าแปลกใหม่เพิ่มขึ้นมาก พวกเขาแย่งกันซื้อเสบียง และซื้อในปริมาณมาก ยิ่งไปกว่านั้นยังสร้างความวุ่นวายเกี่ยวกับการสำรองเสบียงในคลัง ทำให้จิตใจประชาชนปั่นป่วน หวังว่าท่านจะตัดสินใจอย่างรวดเร็ว นี่แน่นอนว่าเป็นฝีมือของพ่อค้าธัญพืชสี่ตระกูลใหญ่ ปลอมตัวเป็นประชาชนคลั่งกักตุนเสบียง เพื่อรักษาการผูกขาดของพ่อค้าธัญพืช ราคาอาหารในเมืองหลินเจียงตอนนี้อาจลดลงได้ ข้าน้อยยังส่งคนไปติดตาม ตอนนี้พ่อค้าธัญพืชยังไม่มีความเคลื่อนไหวใด ราคาอาหารก็ยังไม่ลดลง ยังไม่ลดราคา ต้องทำอย่างไรดี ด้วยกำลังของคลังธัญพืชสี่แห่งใหญ่ อีกไม่นาน คลังเสบียงจะว่างเปล่า ถ้าให้ประชาชนรู้ แน่นอนว่าจะก่อให้เกิดความวุ่นวายครั้งใหม่ ส่งคำสั่งของข้าลงไป ไล่พวกคนก่อกวนเหล่านี้ ออกไปจากที่นี่ให้ข้า พร้อมกันนั้นให้ลดความเร็วในการขายเสบียง ครับ รอก่อน ทำไปเถอะ ข้าเปลี่ยนใจกระทันหัน พวกเขามีเงิน ถ้าอยากกวาดซื้อให้หมด ก็ให้พวกเขาซื้อไป ข้าอยากดูว่าพวกเขาจะซื้อได้เท่าไหร่ ท่านขอรับ ถ้าเป็นอัตรานี้ต่อไป ไม่ถึง1 วัน พ่อค้าธัญพืชสี่ตระกูลใหญ่จะกวาดซื้อเสบียงทั้งหมด พ่อค้านอกเมืองยังไม่ลดราคา
本地的粮食就是天价，
นี่เป็นไปไม่ได้ พ่อค้าสังเกตสถานการณ์ นี่เป็นสัญชาตญาณ การเปิดคลังเสบียงเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งในแผนการ ทันที ปิดล้อมประตูเมืองและท่าเรือ สั่งให้ทหารนอกเมืองคุ้มกันเสบียงเข้าเมือง นำเข้าคลังเสบียง ต้องให้ประชาชนทั้งหมดในเมือง ได้เห็นแหล่งเสบียงที่ไม่ขาดสาย เข้ามาในเมืองหลินเจียง ทำตามขั้นตอนที่กล่าวมาทั้งหมด ภายใน1 วัน ราคาอาหารในเมืองหลินเจียงจะต้องลดลงแน่นอน เพียงแค่ควบคุมปริมาณเสบียงในคลัง ภายใน1 วัน ทำให้ราคาอาหารในตลาดลดต่ำลงไปอีก นั่นก็จะมีกำไรแล้ว ทำตามคำสั่งของข้า แจกจ่าย ครับ เห็นป้ายคำสั่งนี้เหมือนเห็นฮ่องเต้ ทันที ปิดล้อมประตูเมือง ห้ามไม่ให้เมล็ดธัญพืชแม้แต่เมล็ดเดียวออกจากเมือง มิฉะนั้นจะถูกประหาร ปฏิบัติตามพระบัญชาของฮ่องเต้ นำป้ายคำสั่งมา ห้ามไม่ให้เมล็ดธัญพืชแม้แต่เมล็ดเดียวออกจากเมือง